สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านบ้านครับตามเคยที่หมายเดิมครับผม วันนี้เราจะออกไปหากบกันครับผมเป็นไงครับฝนตกหนักมากเลยครับ ฝนได้ตกหนักมากเลยครับเดี๋ยวเราไปหากบกลางทุ่งนากันนะครับว่าวันนี้เราจะได้กบหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรา ไปรับชมกันได้นะครับว่า ตามนาเนี่ยเราจะได้กบไหมครับ สวัสดีครับวันนี้เราเป็นไงครับท่านผู้ชมผม เราได้กบมาหนึ่งตัวเห็นไหมครับ อยู่ในกลางนาครับผม เป็นไงบ้างครับ ไหนหนึ่งตัว ตัวเมียครับผมตัวเมีย เดี๋ยวเจอแล้วผมจะฉายให้ดูใหม่นะครับ น้องเตรียมรับชมได้เลยครับผม นี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้ ปลาช่อนกี่ตัวครับเมื่อกี้ผมเข้าไปหามาแล้ว ได้ปลาช่อนประมาณสัก ห้าตัวได้นะครับเนี่ย หนึ่งตัว ได้กบประมาณสามตัวแล้วครับ สองตัว เอาปลาช่อนก่อนครับ สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ปลาหมอตัวหนึ่งใหญ่มาก นะครับ หกตัว เจ็ดตัว ได้ได้ปลาช่อนทั้งหมดเจ็ดตัว นะครับได้กบในตะข้องประมาณสามตัวแล้ว เพิ่งออกได้ประมาณชั่วโมงนะครับ สามตัวแล้วก็ปลา นะครับ ปลามันห้าตัว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะหาต่อไปเรื่อยๆครับผม ไม่ไม่เจอตัวเลยครับเมื่อกี้มีร้องอยู่สองตัวไม่รู้พอผมเดินมาหาเงียบหายหมดเลยครับแถวๆนี้ เห็นไหมครับ ปลาปลาช่อน นี่ครับ เจอหนึ่งตัว ตอนนี้เราได้มาถึงบ้านเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าเราจะได้ปลากี่ตัว เรามาเช็คดูกันว่าเราจะได้ปลาประมาณกี่ตัวครับผม ได้กบประมาณกี่ตัว กบประมาณสี่ตัวครับผม ได้ปลาหมอ ปลาหมอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลาหมอห้าตัว ปลาไหลหนึ่งตัว ปลาช่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปลาช่อนประมาณเก้าตัวครับ ไงครับ ผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ไม่กดไลค์กดแชร์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับ ผมได้มีแรงทำคลิปต่อไปครับ ฝนตกหนักเมื่อคืนครับผม โอกาสหน้าผมจะมาทำคลิปให้ดีกว่านี้นะครับผมว่าช่วงนี้มันดึกแล้ว มีแต่เขียดร้องครับอึ่งอ่างร้อง มันหากบร้องมันหายากครับ ตอนนี้กบกบมันกลับ หมดแล้วครับผม ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ให้ กดไลค์กดแชร์ให้ตั้มด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโมเมนต์ฝนตกครั้งหน้าทีไรครับ ผมจะออกหากบจับปลาแบบนี้ให้ท่านดูบ่อยๆนะครับผม มีโมเมนต์อะไรก็ ทักมาได้นะครับ แชร์มาได้นะครับผม อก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